วันนี้เป็นปิ๊ก แฟนของปิ๊กชื่ออะไร
ปามี่
อ่ะแฟนของปามี่ชื่ออะไร
ชื่อฟีโอ้ยระวังระวัง
ปี ไอ
ให้บอกแล้วว่าอย่าเบียดไป ให้บอกแล้วว่าถ้ายิ่งอยากขายอ่ะปัญหาก็ยิ่งเกิด